นี่เธอรู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมในบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ
ไปดูกันว่าคนรุ่นใหม่เขาใช้ชีวิตแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันยังไง
ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ
พกกล่องข้าวหรือว่าปิ่นโตใส่อาหารแทนกล่องโฟมครับ
แยกขยะก่อนทิ้งค่ะ แล้วก็ทิ้งให้ถูกที่ถูกถัง แค่นี้ก็ช่วยได้ค่ะ
ถ้าไปใกล้ ๆ ผมก็เดิน หรือว่าปั่นจักรยานแทนการขับรถครับ
เรื่องแบบนี้คุณก็ทำได้ รักโลกร่วมสร้างชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ เข้าไปติดตามข่าวสารวันนี้นะครับ ที่ ความพร้อม ต้อนรับนักท่องเที่ยว บรรยากาศเป็นจะใดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมขนาดไหนนะครับ รวมไปถึง กิจกรรม ยี่เป็งที่ผ่านมานั้น ถือว่ามีความพร้อมหรือว่าต้อนรับจัดการจะได้พ้องมีคนอู้นักนะครับเรื่องของ อัน <coughs> ยี่เป็งที่ผ่านมาเนี่ย ว่า เอ๊ะตกแต่งเมืองจ้าเนาะเจอท่านอัศนีบุญปกรณ์ครับนายกเทศมนตรีก็บอกว่ายอมรับปีนี้จะซื้อจัดจ้างจ้านะครับ ใช้งบในการตกแต่งเรื่อง ไฟเรื่องอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเกือบห้าล้านนะ ไฟประดับตาตกแต่งก็น่าจะลากยาวกันไปได้เนาะจนถึงช่วงของการเฉลิมฉลองคริสต์มาสและก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะช่วงนี้เทศกาลท่องเที่ยวยาวๆกันไปเลยเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับ ที่ดาราศาสตร์นะครับแห่งชาติสดรอยเนาะก็จะมีการจัดกิจกรรมเรื่องดูดวงดูดาวนะครับแล้วก็อย่างที่เป็นมหัศจรรย์บนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ ทางทีมงานประชาสัมพันธ์นะครับ คุณชมพู่ ก็จะได้มา เอิ้นจ่าเล่าบอกนะครับว่างานมีอะไรอย่างพ่อแล้วก็มีงานอื่นๆที่น่าสนใจของทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ตัว อันนี้ก็น่าสนใจนักเลยนะครับใครที่ชอบชื่นชอบความมหัศจรรย์ของ ระบบสุริยะจักรวาลบนอวกาศอย่างนี้นะต้องมาตรงนี้ครับน้องๆหนูๆนี่ต้องศึกษาไว้ เพราะว่าสำนักงานสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับอยู่ที่บ้านเฮาเนาะอยู่แถวเชิงดอยสุเทพนี่เองใกล้ห้วยตึงเท่านี่เองนะครับเอาไปที่ตามรายละเอียดกันครับ
ในนามของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะคะเรามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรนะคะตรง บริเวณเลยเจ็ดร้อยปีไปตรงคันคลองอะนะคะที่นั่นเรามีงานบริการหลัก ในเรื่องของการวิจัยแล้วก็งานพัฒนาเทคโนโลยีแต่ว่าเรามีงานบริการประชาชนด้วยในส่วนของนิทรรศการดาราศาสตร์แล้วก็มีท้องฟ้าจำลองอยู่ที่นั่นที่สำคัญเลยคือเรามีหอดูดาวเล็กๆอยู่ที่นั่นสำหรับบริการประชาชนเป็นหลักนะคะและช่วงหน้าหนาวนี้เราก็มีการเปิดเทศกาลชมดาวไปแล้วนะคะแล้วก็เปิดบริการดูดาวทุกคืนวันเสาร์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะในช่วงหน้าหนาวแน่นอนว่าดาวสวยนะคะแล้วก็เดือนธันวาก็คือเป็นช่วงเวลาแห่งอีเวนต์มากมายนะคะ ที่สำคัญคือในคืนวันที่สิบสี่ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ จะเกิดปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดนะคะจริงๆฝนดาวตกเจมินิดเนี่ยจะเกิดในช่วงเดือนธันวาคมประมาณวันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบนะคะแต่ว่าปีนี้นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่าจะ ตกสูงสุดในคืนวันที่สี่จนถึงเช้าวันที่คืนสิบสี่ถึงเช้าสิบห้าธันวานะคะปกติแล้วเนี่ย เราจะเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยร่วมชมฝนดาวตกซึ่งจริงๆการชมฝนดาวตกเนี่ยไม่ยากเลยคือไม่ต้องใช้กล้องดูดาวไม่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ก็คือสามารถนอนชมได้เลยในพื้นที่มืดสนิทนะคะซึ่งในคืนวันนั้นเนี่ยสามารถที่จะสังเกตการได้ตั้งแต่เวลาประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปนะคะแต่ว่าช่วงที่พีคสุดก็คือหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะคะนอนดูได้เลยไม่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์นะคะตกกระจายทั่วท้องฟ้าแต่เนื่องจากว่ามันเป็นกลุ่มฝนดาวตกที่กระจายอยู่บริเวณกลุ่มดาวคนคู่นะคะมันจะมีศูนย์กลางการกระจายออกมาแต่ว่าสามารถออกกระจายออกมา ไม่มีทิศทางก็คือสามารถนอนดูได้เลยนะคะ ในคืนวันนั้นนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ปกติเราจะเชิญชวนประชาชนเนี่ยไปร่วมชมฝนปรากฏการณ์ฝนดาวตกที่ยอดดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่มีทัศนวิสัยท้องฟ้าที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของไทยหลังๆมาเนี่ยเรามีแคมเปญพิเศษก็คือในเรื่องของ Dark Sky Area นะคะสองปีที่ผ่านมาเราไปจัดที่ห้วยลาน ตำบลออนใต้นะคะอำเภอสังแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะตรงนั้นก็คือได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดนะคะแต่ปีนี้ค่ะเราได้รับความอนุเคราะห์จากสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จนางเจ้าสิริกิติ์นะคะร่วมกันจัดกิจกรรมชมฝนดาวตกนะคะชื่องานครั้งนี้ชื่อว่า ชื่อว่าแอวสวนผ่อดาวกลางดอยนอนกอยฝนดาวตกเจมินิดนะคะพยายามตั้งชื่อให้เข้ากับสวนของทางสวนพฤกษศาสตร์ด้วย เชิญชวนประชาชนไปชมฝนดาวตกท่ามกลางสวนดอกไม้ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะภายในงานนอกจากจะเชิญชวนชมฝนดาวตกแล้วนะคะเรายังมีอีกหลากหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะมีหลากหลายกิจกรรมเลย มีอะไรบ้างนะคะมีคาราวานกล้องโทรทัศน์ซึ่งในวันนั้นน่ะเราได้นำกล้องโทรทัศน์กว่าสิบตัวไปตั้งบริการประชาชนนะคะนอกจากชมฝนดาวตกด้วยตาเปล่าแล้วนะคะ ดูดาวเคราะห์นะคะดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีกาแล็กซี่เนบิวลาผ่านกล้องโทรทัศน์สวยงามเลยนะคะแล้วก็ นอนดูดาวท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็กิจกรรมถัดไป จะเป็นลักษณะของ เปิดประสบการณ์ดูดาวด้วยตัวเองตรงบริเวณนี้เรามีการบริการลักษณะของกล้องสองตากว่าสามสิบ สามสิบกล้องเลยนะคะแล้วก็เอากล้องดอบโซเนียนไปตั้งแล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปอ่ะสามารถที่จะใช้ได้ด้วยตัวเองแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยให้คำแนะนำอยู่อย่างเงี้ยนะคะให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นกิมมิคของงานซึ่งในบริเวณ สวนพฤกษศาสตร์จะมีเส้นทางชมธรรมชาติเหนือเรือนยอดไม้หรือ Canopy Walks เนี่ยนะคะเราได้เนรมิตให้เป็นสะพานดาวยามค่ำคืนซึ่งจะเป็นในลักษณะของ glow in the dark นะคะมีการตกแต่งไฟซึ่งไฟในที่นี้จะไม่ใช่ไฟไฟที่มีแสงสว่างที่จะรบกวนการชมดาวในยามค่ำคืนนะคะเราจะใช้ไฟที่เป็นแสงสีแดงซึ่งจะไม่กระทบกับการสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์แล้วก็จะมีการตกแต่งตรงบริเวณส่วนนี้นอกจากจะชมธรรมชาติแล้วก็ชมดาวได้ด้วยในบริเวณพื้นที่นี้นะคะเส้นทางเดินเข้าไปไม่ไกลเลยไปกลับประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรประมาณนั้นนะคะตรงโซนนี้ก็คือจะมีกิมมิคตรงนี้อยู่ไปถ่ายภาพได้ค่ะนอกจากนี้ก็จะมีการแนะนำการดูดาวด้วยตาเปล่านะคะการชมแนะนำการชมฝนดาวตกแล้วก็ดูดาวผ่าน ลักษณะของแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะคะแล้วก็บริเวณ หน้าลานทางเข้าของ Canopy ก็จะมี light painting เป็นเขียนเขียนภาพด้วยแสงแล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดภาพกลับไปเป็นที่ระลึกได้จากงานนี้นะคะ แล้วก็ อีกกิมมิคนึงค่ะเรามีบอลลูนดวงจันทร์ยักษ์ซึ่งอันเนี้ยไป ตั้งไว้สองจุดด้วยกันตรงหน้าลาน canopy จุดหนึ่งนะคะแล้วก็บริเวณส่วนบนสุดที่เป็นลานจอดรถนะคะตรงนี้ก็คือจะตั้งเป็นบอลลูนดวงจันทร์ไปถ่ายภาพได้นะคะแล้วก็ ทั้งนี้เนี่ยกิจกรรมเราจัดทั้งคืนตั้งแต่ห้าโมงจนถึงประมาณตีสองนะคะก็จะมีการจำหน่ายสินค้าอาหารจาก พ่อค้าแม่ค้าในชุมชนนั้นๆนะคะ เข้ามาจำหน่ายอาหารในทีมของพฤกษาดาราศาสตร์นะคะแต่เดี๋ยวเป็นจุดไหนเดี๋ยวจะจะให้ดูในส่วนของผังการจัดงานอีกทีนึงนะคะ ค่ะและสุดท้ายทางศูนย์พฤกษศาสตร์มีบริการในส่วนของลานกางเต็นท์แล้วก็ที่พักให้ด้วยนะคะสำหรับท่านท่านผู้ร่วมงานท่านไหนที่สนใจแล้วอยากจะค้างคืนนะคะอันนี้สามารถติดต่อไปที่สวนพฤกษศาสตร์ได้ แต่ทั้งนี้ในบริเวณงานนะคะเราจัดถึงประมาณ เวลา สองนาฬิกาเท่านั้นเพราะฉะนั้นในบริเวณนั้นเนี่ยจะไม่สามารถพักค้างคืนได้นะคะแต่ว่าจุดค้างคืนเนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับสวนพฤกษ์อยู่ตรงข้ามนะคะอันนี้ก็คือประสานงานไปทางสวนพฤกษศาสตร์ได้เลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นผังการจัดงานของเราซึ่งจะอยู่บริเวณด้านในสุดแล้วก็ อยู่ในโซนของ เรือนกระจกใช่ไหมคะแล้วก็ตรงจุดลานจอดรถด้านบนซึ่งก็จะเป็นจุดที่ตั้งกล้องโทรทัศน์หลากหลายตัวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในภาพรวมของเราค่ะ สำหรับวัตถุท้องฟ้าที่จะได้เห็นในคืนวันนั้นน่ะนะคะก็จะมีดาวพฤหัสดาวเสาร์นะคะ ค่ะแล้วก็เนบิวลากระจุกดาวต่างๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เห็นมีเนบิวลาวงแหวนนะกระจุกดาวลูกไก่ ปกติเราจะเห็นเป็นดาวใช่ไหมคะแต่ถ้าเราส่องผ่านกล้องอ่ะเราจะเห็นเป็นลักษณะของเนบิวลาฟ้าๆแบบเนี้ยสวยงามมากนะคะ โอไรออนเนบิวลาหรือเนบิวลาใหญ่ในกลุ่มดาวนายพรานนะคะกาแล็กซี่แอนโดรเมดาค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ท่านที่สนใจนะคะอยากจะขอเชิญชวนแล้วก็รวมถึงเชิญชวนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเชิญชวนท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้ที่ร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะคะ ไปไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปดูดาวดูฝนดาวตกด้วยกันนะคะ นอกจากที่เชียงใหม่จะจัดที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่อำเภอแม่ริมแล้วนะคะในส่วนของภูมิภาคอื่นๆนะคะเราก็จัดที่หอดูดาวภูมิภาคของเราด้วยนาริตเรามีหอดูดาวภูมิภาค อยู่ตอนนี้เปิดบริการด้วยกันทั้งหมดสี่แห่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ นครราชสีมาฉะเชิงเทราแล้วก็สงขลาอันนี้ก็คือเป็นร่วมจัดกิจกรรมในคืนนั้นซึ่งหอดูดาวภูมิภาคของเราก็คือเปิดโต้รุ่งจนถึงเช้าเลยนะคะอันนี้ไปร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ จะขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในส่วนของเครือข่ายของ กลุ่มของ Dark Sky นะคะ Dark Sky in Thailand ซึ่งเราได้ขึ้นทะเบียนให้กับพื้นที่ที่ ขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดซึ่งก็เป็นเครือข่ายที่ร่วมจัดกิจกรรมดูฝนดาวตกในครั้งนี้กับเราด้วยแล้วก็เราโปรโมทร่วมกับทททนะคะให้เป็นลักษณะของการท่องเที่ยวดูดาวชวนเธอไปชมดาวนะคะสำหรับสถานที่ในเชียงใหม่ส่วนใหญ่ที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะก็จะอยู่ที่แถบแถบอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะแต่ในภูมิภาคอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปชมได้ในเว็บไซต์ Dark Sky in Thailand ได้นะคะอันนี้ก็คือติดตามกันได้จากกิจกรรมในช่วงนั้นนะคะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่สนใจร่วม ชมฝนดาวตกของเรานะคะสามารถที่จะลงทะเบียนร่วมงานได้นะคะร่วมทำข่าวได้แล้วก็เดี๋ยวยังไงสามารถประสานงานได้ในกลุ่มไลน์ซึ่งเดี๋ยวจะส่งเชิญพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียนเชิญร่วมงานของเราค่ะ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกสองกิจกรรมนะคะที่ นาริตเราจะจัดขึ้นในช่วงเดือนธันวานี้นะคะสำหรับสาวกเจ้าชายน้อยนะคะก่อนจะไปชมฝนดาวตกเรามี กิจกรรมเสวนานะคะครบรอบ แปดสิบ ปีหนังสือหนังสือเจ้าชายน้อยนะคะซึ่งในส่วนนี้สมาคมฝรั่งเศสร่วมกับนาลิกนะคะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมเป็นลักษณะของการเสวนาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของดาราศาสตร์เบื้องหลังเจ้าชายน้อยนะคะอันนี้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะลงทะเบียนออนไลน์ได้เลยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะที่ท้องฟ้าจำลองอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรค่ะแล้วก็หลังจากเสวนาจบเรียนเชิญทุกท่านร่วมชมดาวร่วมกัน สำหรับวิทยากรที่ร่วมเสวนากับเราในวันนั้นก็จะมีท่านดรสรันโกศยจินดานะคะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็จะพูดคุยถึง ความชื่นชอบเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็ดรมณิพลจะพูดในแง่ของ เกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมันแตกต่างจากในหนังสือนิยายไหมแล้วก็ กลุ่มของท่านนักเขียนที่นำหนังสือเจ้าชายน้อยไปแปลเป็นภาษาปากากยอภาษาท้องถิ่นของเขาอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการเสวนาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งค่ะเป็นกิจกรรมเปิดให้เข้าชมนิทรรศการยามค่ำคืนซึ่งอันนี้เราจัดร่วมกันกับพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ทั่วประเทศนะคะกว่า สี่สิบแปด แห่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เอ่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ธันวานะคะในส่วนของอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรของเราเนี่ยจริงแล้วปกติเราจะเปิดให้บริการในช่วงกลางวันยกเว้นกิจกรรมดูดาวทุกคืนวันเสาร์ที่เป็นช่วงกลางคืนนะคะแต่ว่าในคืนวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เราเปิดรอบท้องฟ้าจำลองรอบพิเศษในช่วงกลางคืนด้วยนะคะแล้วก็เปิดกิจกรรมดูดาวทั้งสองวัน
นายอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ตรวจเยี่ยมพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่เขื่อนแม่ทะลบ นายปฏิกรเอี่ยมสะอาดนายอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าได้มอบหมายหน่วยงานพื้นที่เพื่อเตรียมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่สนองรับกับนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเพื่อเกิดกระแสหมุนเวียนของเศรษฐกิจสร้างอาชีพและรายได้ให้พี่น้องประชาชนซึ่งทางปลัดอำเภอพัฒนาการอาสาสมัครหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอชัยปราการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ทะลบและเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในพื้นที่องค์กรท้องถิ่นราชการและภาคประชาสังคมช่วยกันลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานที่ท่องเที่ยวเขื่อนแม่ทะลบสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่พร้อมร่วมกันหารือในการขับเคลื่อนพัฒนาและส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอชัยปราการแห่งที่หนึ่งโดยมีการตรวจดูสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ต่างๆและปริมาณกักเก็บน้ำในการที่จะรองรับกับภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นตัวซึ่งก็ถือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นอกเหนือจะใช้ประโยชน์จากเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่สร้างอาชีพรายได้ให้พี่น้องประชาชนได้แห่งทางหนึ่ง มทบสามสิบแปดเดินหน้าทำกิจกรรมเป็นตลาดนัดจำหน่ายสินค้าเกษตรให้พี่น้องประชาชนในกิจกรรมชมตลาดท่ามกลางหมอกยามเช้าริมน้ำน่าน ที่บริเวณด้านหน้าของค่ายสุริยพงษ์ตำบลเวียงอำเภอเมืองน่านพลตรีคณิศรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปดพร้อมหน่วยงานเกี่ยวข้องร่วมกันเปิดและเยี่ยมชมกิจกรรมสินค้าการจำหน่ายสินค้าในชุมชนด้านการเกษตรโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่รวมไปถึงการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่ประหยัดและผลผลิตของโครงการที่ทหารส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารพันธุ์ดีหรือชุมชนต่างๆในพื้นที่เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการจำหน่ายพบปะแลกเปลี่ยนสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่บ่แพงและสินค้ามีคุณภาพเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเรื่องของการตลาดและราคาสินค้าโดยทางมทบสามสิบแปดนั้นจะเปิดเป็นตลาดจำหน่ายสินค้าเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาด้านการผลิตที่ล้นตลาดและราคาที่มีความตกต่ำแถมทางนึงก็คือให้พี่น้องประชาชนได้รับบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพราคาประหยัดซึ่งทางค่ายก็ได้มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวนั้นทุกวันจันทร์และวันพุธโดยบ่มีค่าใช้จ่ายให้กับกลุ่มเกษตรกรที่จะมาจำหน่ายสามารถนำผลผลิตมาจำหน่ายได้ฟรีซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีการดำเนินการตลอดต่อไปเพื่อเป็นการคืนความสุขสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องเกษตรกรและชุมชนรอบค่าย รัฐมนตรีสาธารณสุขลุยแก้ปัญหามะเร็งพื้นที่ภาคเหนือหนุนให้พี่น้องชาวบ้านได้เข้าถึงการใช้บริการและลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามมาตรการนโยบายการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดน่านในเขตของสุขภาพที่หนึ่งพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนน่านเชียงรายพะเยาและแพร่ซึ่งปัญหาสำคัญด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชนนอกเหนือจากโรคชุดความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลโรคหัวใจแล้วยังมีปัญหาเรื่องของมะเร็งเต้านมสูงเป็นอันดับหนึ่งและมะเร็งปากมดลูกสูงเป็นอันดับสี่ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนทางกระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีการให้ความรู้และพัฒนาการเข้าถึงการรักษาให้พี่น้องประชาชนในด้านนี้นักขึ้นเพื่อลดอาการป่วยและเสียชีวิตของผู้ที่มีปัญหาสุขภาพโดยสามารถที่จะได้รับบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงซึ่งมีการกำหนดยุทธศาสตร์การป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งในระดับชาติกำหนดให้โรคมะเร็งนั้นจัดการได้ครบวงจรและเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญในเวลานี้ให้ครอบคลุมทั้งเรื่องของการเสริมสร้างการป้องกันคัดกรองวินิจฉัยและรักษาซึ่งจะมีการจัดตั้งกองทุนมะเร็งจัดตั้งทีมเชิงรุก Cancer Warrior จัดระบบบริการตามแนวทางที่มีการกำหนดแบบมีประสิทธิภาพนักขึ้นให้แม่หญิงนั้นมีความภาคภูมิใจสวยเลิศเชิดสู้มะเร็งและรู้ทันป้องกันได้ตรวจพบรักษาไวปลอดภัยจากมะเร็ง ช่วงสารพันข่าวสารโดยนักศึกษาฝึกปฏิบัติงาน
มาติดตามข่าวสารและข้อมูลดีๆจากสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่กันครับ เกษตรลำปาง เตือนระวังลิงก์ปลอม เงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายธีรพงษ์ ฤทธิโชค เกษตรจังหวัดลำปางกล่าวว่า ขณะนี้มีมิจฉาชีพได้แอบอ้างติดต่อไปยังเกษตรกร ผ่านทางโทรศัพท์และช่องทางไลน์ เพื่อให้เกษตรกรได้ยืนยันตัวตน ขอรับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร หรือเงินช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท หากบ่ยืนยันตัวตนก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ โดยมิจฉาชีพใช้วิธีการดังนี้ครับ หนึ่ง ใช้เบอร์โทรศัพท์แปลกๆ โทรเข้าหาเกษตรกร สอง ให้เกษตรกรแอดไลน์ชื่อ กรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อส่งรายละเอียดและส่งลิงก์ในการยืนยันตัวตน สาม ให้กดลิงก์ตามที่มิจฉาชีพแจ้ง โดยภายในลิงก์จะมีให้กรอกข้อมูลส่วนตัวและกรอกข้อมูลธนาคาร เพื่อความสะดวกในการรับเงินเยียวยา สำหรับโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีการผลิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดบ่เกินซาวไร่ กรมส่งเสริมการเกษตรได้ทำการส่งข้อมูลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยธกส จะเป็นผู้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ทั้งนี้ขอเตือนเกษตรกรอย่าหลงเชื่อ ลงทะเบียนและข้อมูลส่วนบุคคล แก่มิจฉาชีพโดยเด็ดขาด หากมีข้อสงสัยหรือคำถาม ให้เกษตรกรติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่โดยตรง หรือเว็บไซต์จริงของกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอ โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตรภาษา วัฒนธรรมและบริการสาธารณะ ชัยวัฒน์จันดา นักศึกษาฝึกสหกิจศึกษาคณะศิลปศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์บูรณาการชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เจียงใหม่ รายงาน
เอาละครับ ขอบคุณผู้ฟังกำเนิดนะครับ ลาไปก่อนปะกันในโอกาสหน้าผมพันธเมธตามรักษาพร้อมทีมงานนะครับ ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรายการ และก็ขอให้ทุกท่านนั้นอยู่ดีมีแฮงนะสุขภาพแข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จไม่ว่าหน้าที่การงานหรือเรื่องอื่นๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมกตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h
สถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต